ท้าวเอ๋ย ถุงข้าวสารที่เจ้าแบกอยู่นี้บ่แม่นสิมีแต่ข้าวสารเม็ดงามงามเท่านั้นเดะ แต่ยังมีความห่วงใยจากพ่อจากแม่เรียงรายอยู่เต็มถุงนำเด้อ แบกไปโลดลูก สิบ่ต้องซื้อข้าวกิน
สวัสดีครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับวันนี้ ผมจะมาใส่ปุ๋ยคอก ลงในพื้นนาเพื่อปรับสภาพดินก่อนการทำเกษตรอินทรีย์หรือปลูกข้าวแบบเกษตรอินทรีย์โดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับ ตัวนี้คือปุ๋ยคอกก็คือขี้วัวครับผมจะเอามาหว่านลงพื้นนาเนี่ย นี้ผมได้ไถไถแปรแล้วก็คือไถ ดินเพื่อตากหน้าดินไว้นะครับฆ่าเชื้อราฆ่าเชื้อโรคฆ่าวัชพืชอะไรต่างๆนะครับโดยผมจะเอาปุ๋ยคอกมา หว่าน ครับผมอันนี้เป็นเครื่องหว่านปุ๋ยอินทรีย์นะครับรุ่น Infinity นะครับรุ่น Original นะครับ จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่น Jumbo นะครับที่ทำให้ กระบะบรรจุปุ๋ยเนี่ยใหญ่กว่าเดิมนะครับอันนี้กระบะ Original เพื่อที่จะไม่ให้ น้ำหนักข้างหน้ารถหนักเกินไปนะฮะไม่ให้ handle มัน กระดกขึ้น ไม่ปวดแขนนะครับผมก็คือใช้งานง่ายสามารถติดตั้งบนรถไถเดินตามนะมันจะมีรู เดิมอยู่แล้วนะครับมาติดตั้งแล้วก็ใส่สายพาน ไปโมเดลด้านนู้นนะครับใช้ง่ายฮะ เวลาจะควบคุมปุ๋ยก็คือ เปิดปุ๋ยให้ปุ๋ยไหลลง มันจะมีกลไกที่ดึง ปุ๋ยคอก ที่เป็นกากใหญ่ๆเนี่ยเขาสามารถย่อยแล้วก็ดึงลงสู่ กลไกการหว่านได้นะระยะการหว่านก็อยู่ที่สามเมตรนะครับ ขึ้นอยู่กับแรงลมด้วยถ้าลมไปขวาก็ออกไปขวาเยอะนะฮะ ปุ๋ยคอก หว่านพันธุ์ข้าว นะครับหว่านถั่วหว่านอะไรได้หมด Infinity ครับ เดี๋ยวดูกัน
หูบ่ ข้อยเกิดมาตั้งแต่น้อยฮอดใหญ่ และฮู้บ่ บ่มีไผเจอแบบนี้จักเทื่อ ฮู้บ่ เว้าถามไผผู้ใดเขากะเบื่อ เว้าเรื่องน้ำบ่เหลือ เว้าเรื่องน้ำบ่มี ก็ในปีนี้แล้งคักขนาดเดินจนว่าเกิบขาดย้อนยางหาน้ำกิน บ่มีฝนหล่นมาลงดิน อดอยากน้ำกินแต่ยังเหลือน้ำใจ หูแล้วแม่นบ่ความแห้งแล้งมันมีจนว่าป่านนี้ก็ยังบ่ดีขึ้น เลยก็ให้พี่น้องลุงป้ นะเอ๋ยโปรดอย่าอยู่เฉยมาร่วมกันปลูกป่า มารวมพลังเร่งพัฒนาจงอย่ารอช้าและต้องเข้าใจ ความแห้งแล้งเกิดแล้วทำไง ก็ได้แต่ทำใจและลุกขึ้นสู้กันเอ้ย
ครับผมหลังจากที่ผมทำการหว่านปุ๋ยคอกลงในพื้นนาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการไถพรวนอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะใช้เครื่องหว่านปุ๋ยตัวเดียวกันเนี่ยหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวลงไปในพื้นนาครับ การใช้ปุ๋ยคอกหว่านลงไปในพื้นนา เพื่อจะเป็นการปรับสภาพดินก่อนการเพาะปลูกข้าวแบบเกษตรอินทรีย์นะครับ และเพื่อประหยัดต้นทุนในการทำเกษตรครับ สมัยก่อนเนี่ยเราใช้ปุ๋ยหนึ่งกระสอบราคาก็หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับเมื่อเทียบกับการใช้ขี้วัวเนี่ยหกร้อย บาท สามารถซื้อได้ ยี่สิบ กระสอบนะครับ เป็นการลดต้นทุนในการทำนาลงครับ เมื่อประสบปัญหาภัยธรรมชาติเนี่ยถ้าเราลงทุนเยอะเกินไป ก็เกิดอัตราการเสี่ยงในการขาดทุนเยอะครับ เพื่อเป็นการป้องกันและลดต้นทุนให้มากที่สุดนะครับ เราใช้เครื่องจักรการเกษตรเดิมที่มีอยู่ก็คือรถไถตามนะครับ มาติดเครื่องหว่านปุ๋ยรุ่น Infinity หว่านปุ๋ยคอกเพื่อปรับสภาพดินนะครับ ที่มีราคาถูกสามารถหาซื้อได้ภายในชุมชนนะฮะ ลักษณะการหว่านก็คือนำรถเวียนเป็นวงรีนะครับ ลักษณะเป็นวงกลมให้รัศมีของปุ๋ยเนี่ยกระจายทั่วถึงกันนะครับ โดยจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายตามความเหมาะสมของชาวนาครับ มองจากพื้นนาด้านหลังของผมนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นรอยรถสาลี่นะครับ รถลากรถอีแต๊กอีโคกเนี่ยที่เรารู้จักกันดีนะฮะเราจะนำมาพ่วงกับรถไถต่างๆเพื่อที่จะ ลดขั้นตอนในการเสิร์ฟปุ๋ยนะครับ และเพื่อความสะดวกสบายครับ หากท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อได้ที่เราเลยนะครับ และต้องขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่ซื้อเครื่องนวดข้าวไปก่อนหน้านี้นะครับทำให้ผมมีต้นทุนในการพัฒนาและวิจัยชิ้นนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยทำให้ผมได้ไปสัมผัสอารยธรรมในแต่ละพื้นที่นะครับ รู้ว่าการทำงานเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไร และพวกท่านต้องการอุปกรณ์ชิ้นไหนมาที่จะช่วยในการทำงานนะครับ ก็เป็นโจทย์ให้ผมคิดและพัฒนาได้ง่ายขึ้นครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกอล์ฟอานนท์จำหน่ายเครื่องนวดข้าวขนาดเล็กติดรถไถต่างๆและเครื่องหว่านปุ๋ยอินทรีย์ติดรถไถต่างๆรุ่น Infinity สนใจสั่งซื้อได้ที่โทร ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด หก เจ็ด ฟังอีกครั้งครับ ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด หก เจ็ด
แห้งแล้ง ต้องเดินต่อไป เราชาวนาไทย หัวใจต้องสู้ แห้งแล้ง ทุกคนต้องสู้ ดำรงคงอยู่ ฟื้นฟูแผ่นดินไทย แห้งแล้ง ต้องเดินต่อไป เราชาวนาไทย หัวใจต้องสู้ แห้งแล้ง